เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้ก็มาอยู่กันกับเกม Manor Lords นะฮะในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นรีวิวนะครับสำหรับเกม Manor Lords ที่เรารอคอยนะครับรู้สึกว่าจะรอคอยมานานกว่าสองปีเว้ยเอาจริงนะทุกคนหลายคนนะครับคิดว่า เกมเนี้ย <laughs> มันใช่เกมสร้างเมืองจริงเหรอเออคือเกมนี้นะครับมันเป็นเกมสร้างเมืองนะเว้ยเกมสร้างเมืองแบบพวก Simcity นะครับหรือเหมือนคล้ายๆกับพวก City Skyline อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า นี่คือบรรยากาศที่ทุกคนเห็นนะครับ บอกเลยบอกเลยเกมนี้คือว้าวมาก <laughs> ทำไมเกมสร้างเมืองมันถึงมันมาถึงมาเป็นมุมมองแบบนี้เว้ยผมเองก็ประหลาดใจมากเลยคือมิติใหม่ของเกมสร้างเมืองเลยนะเว้ยดูดิโคตรเจ๋งเลยอะเห็นไหมทุกคนภาพมันคือภาพมันสวยมากเว้ยแล้วมันสวยในแบบที่กินสเปคคอมน้อยด้วยนะครับสำหรับเกมนี้เออผมบอกเลยนะครับการ์ดจอผมแค่หนึ่งศูนย์หกศูนย์นะก็สามารถเล่นได้นะครับสำหรับเกมนี้นะคือแบบแม่งสวยจัดอะสวยจนผมเข้าเกมมาเล่นนะฮะแล้วก็ ไม่ได้เล่นเกมนี้เลยเว้ย <laughs> คือเดินเสพบรรยากาศอย่างเดียวเลยนะครับ คือตอนเนี้ย มันเป็นเกมสร้างเมืองเว้ยเราก็จะต้องมาเล่นแบบเกมสร้างเมืองเว้ยเออโดย <laughs> เกมสร้างเมืองใช่ไหมเนี่ยมันก็ต้องออกมาเล่นแบบนี้เว้ยแล้วก็ เออก่อนอื่นเลยนะครับ เหมือนเกมสร้างเมืองทั่วๆไปเลยแต่ว่าอันนี้เหมือนมันมันจะมี quest เว้ยเออ quest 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 อันนี้เป็นตัวเกม demo นะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูสักนิดนึงอ่ะแบบหอมปากหอมคอแล้วกันจริง demo เกมนี้มันก็เล่นได้แบบไม่สุดอะไม่สุดอะมันมันกักไว้หลายอย่างอยู่นะครับสำหรับ demo คือผมก็ไม่รู้นะว่าเขาทำระบบเกมไปไกลกว่านี้หรือยังแต่ว่ามันมีทหารตีกันด้วยนะเว้ยแบบพวก Rome Total War อะไรอย่างเงี้ยเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาสร้างตามนี้ก่อนนะฮะรู้สึกว่าจะต้องมียุ้งฉางใช่ไหมแล้วก็มี logging camp นะฮะเหมือนจะเป็นพวกโรงตัดไม้เดี๋ยวมาดูซิว่าเรามีไม้เท่าไหร่ในตอนนี้เหมือนจะมีไม้อยู่แปดนะครับเออมีไม้แปดใช่ไหมไม่เป็นไรเกมพวกนี้ถ้าเกิดว่าเริ่มเกมมาก่อนใช่ไหมตัดไม้เกมไม่ว่าเกมอะไรก็ตามนะฮะแม่งตัดไม้หมดโอเคตัดไม้ mining storage gathering นี่อันนี้ครับ logging camp นะฮะแล้วก็โอ้โหบอกเลยเกมนี้มันมีถนนมาให้เหมือนพวก Simcity อ่ะ Simcity มันชอบมีถนนให้ใช่ไหมอันนี้เป็นถนนหลักนะครับถนนหลักเนี่ยมัน มันมันลบทิ้งไม่ได้เลยเว้ยเออเพราะว่ามันเหมือนมันถูกตัดไว้แล้วเว้ยแล้วก็ในแต่ละรัฐเนี่ยเหมือนแบบแต่ละ region เห็นไหมเราเราครอง region มันแบบ region สีแดงเลยเว้ยเออเราสามารถขยายดินแดนออกไปได้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าแบบเราเราในเรื่องเรื่องเนี่ยเราเป็นเราเป็นใครนะพอดีผมเล่นมายังไม่ได้อ่านในเรื่องนะครับเดี๋ยวรอแบบพวกช่องรีวิวแล้วกันนะครับสรุปเอาแต่อันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่น gameplay ดูอ่ะเอาเป็นว่าตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะสร้างเป็นพวก แคมป์ตัดไม้ก่อนมาเริ่มกันเลยแคมป์ตัดไม้ let's go ผมว่า feeling ที่แท้จริงอ่ะเราจะต้องเข้าไปดูเว้ยมุมมองนี้เร็วพวกเราพวกเราเรา สมาชิกนะฮะของเราแจ้งเราไปไปตัดไม้กันเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ไม่ได้กัดไม่ใช่ตัดไม้ดิไป ไปสร้างที่ตัดไม้ลงตัดไม้ logging camp นะฮะเอ้ยเหมือนเหมือนจะมีคนแล้วเนาะคนหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมวิ่งไปดูตรงนู้นก่อนเฮ้ยรอด้วยรอด้วยรอด้วย ไม่รอเลยนายเนี่ยครับทุกคน จะมีคนงานนะครับ เอาท่อนสูงไว้เนี่ย เอาวัวลากไปนะครับ แบกไม่ไหวนะเกมนี้คือเกมหลายเกมอ่ะบางเกมอย่างเงี้ยเขาจะใช้สองคนแบกท่อนสูงก็มีนะ หรือบางเกมนะครับ ก็แบกท่อนสูงไปเลยเว้ยบางคนก็แบกได้สองอันสามอันซึ่งจริงๆแล้ว มันหนักมากเว้ยเกมนี้ใช้วัวลากนะครับ ใช้วัวลากท่อนสูงเลยโคตรเจ๋งเลยแล้วก็อันนี้ logging camp ใช่ไหมเอาวัวเอ้ยเราเอาไม้มาเสิร์ฟแล้วทีนี้ ตรงนู้นโอเค พอเรามีไม้ปุ๊บคนงานก็เริ่มมาทำงานเว้ย ทุกคนดูดิดิ อันนี้จะเสร็จแล้วนะ ดูดิ เวลาสร้างจริงแล้วเขาจะค่อยๆสร้างนะครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้ให้ดู โอเค เดี๋ยวเราไปดูอาคารอื่นแล้วกัน เออ อันนี้ข้ามไปก่อนเลย ข้ามไปก่อนแล้วมันลุมอะไรทำทำอะไรกันตรงแคมป์ไฟวะเนี่ย เดี๋ยว บ้านมันอยู่ตรงนู้น <laughs> โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แค่นี้ก็ แค่นี้ก็เจ๋งแล้วว่ะทุกคนเนี่ยดูดิ เจ๋งมาล่ะ เนี่ย ทุกคนดูดิ ค่อยๆขึ้นมาทีละนิดอ่ะ โคตรเจ๋งเลยอ่ะ อย่างว้าวอ่ะเกมเนี้ย อ่ะเดี๋ยว logging camp เสร็จนะครับ เราจะไปทำอาคารหาอาหารกัน อาหารในเกมเนี้ยรู้สึกว่าโซนที่เราอยู่นะครับ region ตรงเนี้ยจะสามารถ ล่าสัตว์ได้นะครับ นี่ตรงนี้มีสัตว์ด้วย เดี๋ยวเราไปเก็บเบอร์รี่ก่อนแล้วกัน เก็บเบอร์รี่นะครับ เบอร์รี่อยู่ด้านบนนะฮะ เบอร์รี่อยู่แถวนี้ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปล่าสัตว์ เอออาคารเบอร์รี่ อืม เอางี้ดีกว่า ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะเอ่อตีถนนก่อน อันนี้เป็น tutorial นะฮะ เดี๋ยวเรา ตีถนนตรงนี้ตัดขึ้นมาตรงนี้ละกันเนี่ย ถนนเห็นไหมมันมีการ snap ให้ด้วยอ่ะ แล้วก็เชื่อมไปยังจุดทางเข้านะของอาคารหลังนี้ เออ มันมีอาคารมีทาง แล้วก็เดี๋ยวผมลากลากเข้าป่าเลยดีไหมเนี่ย ลากเข้าป่าไปเก็บเบอร์รี่เลย เออ แล้วก็ กดสร้าง โอเค เรียบร้อย ถนนในเกมนี้คือมันมันจะขึ้นมาให้เลยนะ ไม่มีการแบบว่าให้คนงานไปคงไปขุดอะไรนะครับ ก็รวดเร็วดีนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ คิดว่าน่าจะทำอันนี้ นี่เมื่อกี้บอกไปใช่ป่ะ เก็บอันนี้ อาคารเก็บเบอร์รี่ เออ อาคารเก็บเบอร์รี่ไปอยู่ข้างในเลยไหม เนี่ย ในนี้เลย ได้เลยเว้ย ผมว่าโอเคอยู่อะเข้าไปเลย อยู่ในนู้นเลยครับ ได้อยู่ได้อยู่ แล้วก็ logging camp เหมือนจะเสร็จแล้วนะ นี่ไง logging camp เราจะสามารถเซต ครอบครัวได้นะครับ อันนี้ระบบเกมนี้คือเป็นครอบครัวนะ ในหนึ่งช่องอะไม่ใช่หนึ่งคนนะ เซตครอบครัวหนึ่งครอบครัวนะครับ ให้มาทำงานที่โรงตัดไม้อันนี้ถ้าถ้าสองอันก็คือสองครอบครัว แต่ละครอบครัวก็มีกี่คนก็ไม่รู้นะ ต้องไปต้องไปดูอีกทีนะครับ ก็คือครอบครัวนะ และทีเนี้ยครอบครัวแรกเนี่ยเขาก็จะมาทำงานที่ ที่ตรงนี้ รู้สึกว่าจะมีห้าครอบครัวนะ แล้วก็ครอบครัวละห้าคนนะครับ เหมือนเป็นแบบ เหมือนเป็นผู้ชายอ่ะทั้งห้าคนเลยเป็นเหมือนหัวหัวหน้าครอบครัวครับเหมือนมา survey survey สถานที่ที่เนี่ยแล้วก็มาหาการตั้งทำเลรกรากอันนี้ผมก็มั่วไปนะไม่รู้ผมไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องมาอ่ะเดี๋ยวไออาคารเก็บเบอร์รี่นะครับผมสร้างไว้ข้างในใช่ไหมส่วนข้างนอกเนี่ยผมคิดว่าซอยนี้อาจจะเป็นซอยที่แบบไว้ทำเกี่ยวกับพวกเอ่อ ไอเกี่ยวกับอุตสาหกรรมหน่อยอ่ะหรือเก็บของเก็บของนะครับเดี๋ยวพวก storage ยังไม่สร้างอ่ะสร้างอันนี้ก่อน ไอโรงตัดฟืนนะครับ wood cutter นะฮะ wood cutter ก็จะเป็นโรงตัดฟืนใช่ไหมสร้างอยู่ตรงนี้ อ่าวางไปนะครับโรงตัดฟืนส่วน มีอะไรอีกบ้างโรงตัดฟืนแล้วก็อันนี้เป็นเหมืองนะฮะเหมืองยังไม่สร้าง เอา storehouse ต่อไปก็มีโรงเก็บของกับ โรงเก็บอาหารอยู่ตรงนี้เลยเขาบอกว่า ผมมีไม้ไม่พอเว้ยตอนเนี้ย เอาไงดีทุกคน ตัดไม้ดิ ตัดไม้ดิตัดตัดเยอะๆเลยครับตั้งหลายคนเลยหลายครอบครัวเลยฮะสามครอบครัวแล้วก็มันจะมีอันเนี้ย เนี่ยเป็นเป็นที่ล่ามวัวเหมือนเป็นจุดจุดไว้ผูกวัวเราสามารถย้ายได้ครับเกมเนี้ยคล้ายๆกับเกม Farthest Frontier นะสามารถย้ายสิ่งของได้นะครับแต่ว่าใน demo เนี่ย ทุกคนใน demo นะฮะ เรา เราเรายังไม่เห็นแอนิเมชันการย้ายเว้ยมันสามารถย้ายมาได้เลยเว้ย นี่ไงเห็นไหม ย้ายมาแล้วครับย้ายมาแล้ว อันต่อไปนะครับก็จะเป็นเอ่อเกี่ยวกับ การใช้ชีวิตในหมู่บ้านนะฮะ บ้านยังไม่ต้องเอาอันนี้ก่อนบ่อน้ำนะฮะ ผมบอกเลยนะครับบ่อน้ำเกมเนี้ย ไม่ใช่ว่าสร้างตรงไหนก็ได้เว้ย ตัวเกมอ่ะมี บ่อน้ำใต้ดินอยู่เว้ย นี่เห็นไหม มันจะมีสีฟ้าพูดถึงบ่อน้ำใต้ดินเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมสร้างก่อนสร้างก่อนบ่อน้ำใต้ดินเอ่อผมสร้าง บ่อน้ำนะไว้ตรงนี้ มันเป็นทางน้ำใต้ดินเนี่ยเออมันสมเหตุสมผลไปละว่ามันมีทางน้ำใต้ดินแล้วต้องสร้างบ่อน้ำตรงเนี้ย เจ๋งอยู่นะครับแล้วก็ snap กับถนนด้วยเรียบร้อยอ่าเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับทุกคน เดี๋ยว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 ผมจะเอาตัวละคร วันนี้มันมันไม่ได้มันต้องมันต้องให้เห็นน่ะแล้วก็แล้วก็ไหนวะเนี่ยเดี๋ยว หาไม่เจอ ชิบหายแล้ว <laughs> ทุกคนผมหาไม่เจอว่ะออกมาเลยดีกว่าออกมาดูนี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วตรงนี้ตรงนี้นี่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 เดี๋ยวผมเปิดมุมมองนี้ให้ดูเว้ย มาแล้วครับ โอ้ยเดี๋ยวปิดอันนี้ก่อน มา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  มาแล้วผมจะวิ่งไปให้ทุกคนโอ้โห โคตรอยากถ่ายรูปเลย เนี่ยถ่ายรูปกันไหม ทุกคน เราถ่ายรูป <laughs> เนี่ยโคตรอยากถ่ายรูปเลยคือมันสวยนะเว้ยเกมเนี้ยดูดิ ผมโคตรอยากถ่ายรูปเลยเอาสักรูปดีกว่าไหมมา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 ไม่ไม่ไม่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราพาทุกคนไป ข้างหน้าดีกว่า นี่ เป็นไง ทุกคน นี่ Unreal Engine นะเว้ย อย่างสวยอ่ะคือโอ้โหน้ำแม่งสวยมากอ่ะแต่ผมบอกเลย เกมครับเกมเอ้ยเอ้ยเห็นอะไรบางอย่างวะ <laughs> เฮ้ยจิตไม่ดี พื้นมันมันไม่เสมอกันใครเคยดูคลิปในอาร์มน่าจะรู้นะอันเนี้ยในอาร์มเคยบอกไว้นะครับว่าแบบทำไมมันมันมีเหตุผลอยู่ที่แบบว่ามันไม่ตรงกันนะฮะก็เดี๋ยวรอแบบเขาแก้นะครับตอนนี้เกมมันยังเป็น demo อยู่เฮ้ยนั่นใครอ่ะ สวัสดีนาย นายมาทำอะไรอ่ะนายจะ bug หรือเปล่าข้ามแม่น้ำ ข้ามได้ข้ามได้ข้ามได้อยู่เว้ย ทำไมเมื่อกี้รถมันเบี้ยววะเนี่ยเนี่ยทุกคน รถมันรถมันบูดอะรถมันบูดอะทุกคน รถมันเป็นอะไรอะ <laughs> รถมันโคตรเท่เลยรถมันแบบไม้มันมันมันแบบ เวฟได้ด้วยอะเวฟเวฟคิดว่าผมจะสามารถวิ่งทะลุคนนี้ได้ไหม แวบ <laughs> อ้าวเกมมันยัง demo อยู่นะครับ เออจริงๆไม่ต้องแก้ก็ได้ครับผม ผมให้อภัยนะครับผมไม่จำเป็นจะต้อง เอ่อ ให้มันแบบเดินแล้วมันติดนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรากลับมาเล่นกันดีกว่าแคมป์ผมอยู่ไหนวะ เฮ้ยให้ตายสิแคมป์แคมป์ผมอยู่ตรงนี้โอเคไหน สร้างกันเสร็จหรือยัง ยังไม่เสร็จเลยครับโดยตัวเกมเนี่ยก็จะเหมือนเกมแบบพวกเกมสร้างเมืองทั่วไปเว้ย ถ้าเกิดทุกคนน่ะอยากเร่งเวลาก็เร่งได้ แต่ผมยังไม่เคยกดนะแบบเร่งเวลาแล้วก็มากดตรงเนี้ย ได้ไหม โอ้โห ได้ก็ประหลาดใจละมุมมองนั้นเราเร่งเวลาด้วยเอ้าเร่งเวลาหน่อย นะครับเราจะต้องรีบสร้างนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างให้เสร็จในเร็ววันนะเหมือน พวกต้นเบอร์รี่เนี่ยพวกเบอร์รี่พวกเนี้ยเออจะสามารถเก็บได้เออแค่ ช่วงฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อนแล้วก็ฤดูใบไม้ร่วงนะสามฤดูนะ ส่วนฤดูหนาวเนี่ย มันเก็บไม่ได้แน่นอนนะครับไอ้เบอร์รี่เนี่ยเราจะต้องมีการตุนอาหารให้เพียงพออ่ะเหมือนจะเสร็จแล้วนะไออาคารเก็บเบอร์รี่ผมว่าผมเข้าไป ไปชมหน่อยดีกว่าวะ อาคารเก็บเบอร์รี่เนี่ยเฮ้ยก่อนก่อนเข้าไปชมอ่ะเดี๋ยวผม add คนงานก่อน add คนงานเข้าไปหนึ่งครอบครัวนะครับ ให้เข้าไปทำงานครอบครัวหนึ่งก็มีหนึ่งคนน่ะ เออเราจะต้องรีบสร้างบ้านเว้ยแต่ว่าก่อนสร้างบ้านผมจะรีบทำอันนี้ก่อนนะให้ให้มันเสร็จนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าอะไรสำคัญกว่ากันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรา มาดูดีกว่าที่นี่ โอ้โห เนี่ยกระท่อมหาเบอร์รี่ในป่านะครับเป็นไง feeling คือมันได้นะเว้ยดูดิในป่าป่ารกมากเลยนะเว้ย เนี่ยดูดิ เกมแม่งแบบ สมจริงจัดอะ สวยอะสวยคือผ้าคลุมมาสวยมากแต่ชุดแม่งโคตรเถยอะมาเดี๋ยวออกมาเล่นออกมาเล่นต่อออกมาเล่นต่อคือผมอินมากเลยเว้ยผมผมชอบเข้าไปเดินเดินเล่นอะแล้วลองคิดดูดิถ้าเกิดเราสร้างเมืองแบบเยอะๆเยอะๆเยอะๆแล้วมีอุตสาหกรรมแล้วแบบมีคนเดินไปเดินมาในเมืองอะแล้วเราเดินอยู่ในเมืองที่เรากำลังสร้างอะ ทุกคน เอ้ย แม่งเจ๋งนะเว้ยแม่งเจ๋งมากอะแต่ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยขอร้องเถอะได้โปรด รีบๆสร้างกันหน่อย <laughs> คือมันสมจริงกันมากเลยเว้ยจนจนแบบว่าเนี่ยเห็นไหม เราต้องเราเราแบบเรารอเรารอเว้ยเอออาจจะเป็นเกมแบบ ที่กินเวลานิดนึงอ่ะคือเกมดูดเวลาชีวิตนะครับในระหว่างที่เรารอนะครับบางทีเราอาจจะแบบ <laughs> เฮ้ยนายนายสร้างบ้านหลังเนี้ย สร้างได้ยังไงต่อครับต่อทีละนิด ต่อดูหน่อยขอดูใกล้ๆดูแบบนี้จะสวยกว่านะเหมือนมันจะแบบโหลดโมเดลที่แบบว่า คุณภาพดีขึ้นมาหน่อยอะถ้าเกิดเข้าโหมดโหมดแบบมีไอ้ตัวเนี้ยเดินอะผู้นำหมู่บ้านนะฮะ เห็นไหมเขาเดินไปเดินมานะครับแล้วก็ ทำงานนะครับในจุดนี้ อ่ะออกมา ออกมาออกมาออกมา เดี๋ยวผมว่าผมกะว่าผมจะตีถนนหน่อยนะครับถนนเดี๋ยวผมจะทำเป็น ถนนตรงนี้มันเป็นทางโค้งนี้ใช่ไหม นี่เดี๋ยวเราเราสามารถตีถนน ให้มันโค้งได้เหมือนกัน เนี่ยทุกคนเป็นไง สวยปะล่ะ สวยอยู่ในเมื่อทางนี้มันเป็นเอ่อมันโค้งประมาณนี้ใช่ป่ะเดี๋ยวเราเราตี มาแบบนี้ เออเนี่ยเป็นแบบคล้ายๆคล้ายๆอะไรนะเขาเรียกว่าวงเวียนอะเนี่ยเห็นไหม น่าอยู่นะแต่ว่านี่เป็นถนนเล็กนะเป็นถนนที่เราสร้างเองนะครับไม่ใช่ถนนใหญ่นะแต่ก็ ผมว่ามันก็ได้อยู่นะเห็นไหมสวยเดี๋ยวเรามาสร้างบ้านกันครับ บ้าน นี่เลยบ้าน บ้านเราจะตีโอ้โห <laughs> บางทีมันก็แบบ จริงมันก็ไกลไปนะข้างหลังเนี่ยเอาเป็นช่วง เอ่อตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมตีมาถึงตรงนี้ มันพอได้ไหม เฮ้ยได้อยู่ ได้อยู่ทุกคน นี่ไง เออ มันจะมีล็อกบอกนะครับว่าแบบบ้านหลังหนึ่งเนี่ยเออหันหน้าไปทางไหนเราสามารถกดแบบปุ่มหมุนๆอย่างนี้ได้ เอ้ยอันนี้มันเป็นบ้านหลังเดียวเนี่ยถ้าเกิดว่ามุมเนี้ยเนี่ยเห็นไหมมันมีขึ้นหลังเดียวนะครับแต่ถ้าเป็นด้านนี้จะมีสองหลังอืมผมเอาด้านนี้ดีกว่า เออแล้วเดี๋ยวผมทำถนนถนนต่อเข้าไปตรงเนี้ยเนี่ยต่อเข้าไปตรงเนี้ย เอาเอาต่อมาแค่ บ้านหลังนี้ ต่อมาถนนด้านหน้า ไม่เอาดีกว่า แล้วก็กดสร้างต่อข้างในเข้ามาอย่างนี้ด้วยเป็นแบบ ซอยตันนะทุกคนตรงเนี้ยเป็นซอยตันเว้ยแล้วก็ฝั่งนี้ก็ ไหนๆมันก็เป็นซอยตันละเราสามารถทำ บ้านได้อีกนะครับ แต่เหมือนตรงเนี้ยตรงนี้เป็นแบบเหมือนที่วางของเว้ยผมไม่แน่ใจนะว่าแบบเราจะสามารถ รื้อไอ้กองพวกนี้ออกได้หรือเปล่าเพราะว่ามันมันไม่มี เนี่ยทุกคนมันไม่มี ไม่มีปุ่มให้ลบทิ้งอ่ะแล้วก็เราไม่สามารถ ย้ายได้ด้วยอ่ะอืม บางทีอาจจะเป็นเพราะว่าเกมมันยัง ยังแบบยังเป็น demo อยู่นะฮะแล้วก็ เรายังไม่สามารถย้ายได้ มันจะมีแบบพวกระบบระบบต่างๆด้วยอย่างเช่น ระบบค่าอิทธิพลนะครับ เกี่ยวกับกองกำลังทหารอะไรพวกนี้แล้วก็ภาษีภาษีนะฮะรวมถึง เอ่อค่าแบบพวกเกี่ยวกับความรักในพระราชาอะไรเงี้ยเราสามารถ ขยายดินแดนได้นะครับ ออกไปยัง region ต่างๆนะครับเนี่ยเห็นไหมออกไปได้ แต่ละ region มันก็จะมีอะไรที่แบบว่า ต่างกันอะอย่างเช่นทรัพยากรเนี่ยพวกนี้มีแบบผลไม้เยอะอะไรเงี้ยแต่ผมไม่แน่ใจนะว่าแบบถ้าเกิดว่าตัวเกมเต็มนะครับออกมาเนี่ย มันจะออกมาสภาพเป็นยังไง เอ ไอ จะเป็นยังไงนะครับเราเราจะแบบมี เอ ไอ อยู่ตรงนี้แล้วเราอยู่ตรงนี้เหรอเราทำการสู้กับ เอ ไอ อย่างนี้เหรอรวมไปถึงนะครับเกมนี้บางทีอาจจะเล่น multiplayer กับเพื่อนได้นะครับเล่นแล้วก็กลายเป็นเกม อาร์ ที เอส เลยอะเล่นแบบเกม อาร์ ที เอส เลยไม่ใช่เกม City Building นะคือสร้างเมืองมาตีกันเลยเว้ยเข้าใจปะแล้วก็ เป็นเกมที่ผมว่าน่าจะใช้เวลาแบบพอสมควรนะในการเล่นกว่าจะสร้างเมืองกว่าจะสร้างทหารอะไรอย่างเงี้ย เออเพราะว่ามันต้องใช้คนใช้ประชากรใช่ปะล่ะเฮ้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเล่นเร็วๆมันก็ได้อยู่นะ อ่ะแล้วก็ที่เหลือนะครับก็จะมีแบบพวกระบบเกมนะฮะก็จะมีแบบพวกอันเนี้ยล็อกไว้อยู่เป็นระบบเกี่ยวกับพวก development ใช่ไหมเกี่ยวกับเมืองเนี่ยอันนี้รู้สึกว่าตัว demo เนี่ยมันจะถูกล็อกอยู่นะฮะยังไม่เปิดให้ใช้งานนะฮะแล้วก็ข้างบนเนี่ยเป็นเกี่ยวกับการเกษตรเห็นไหม มันล็อกไว้อยู่เว้ย มันเขียนว่ามัน demo นะครับไม่สามารถแสดงให้เห็นได้เนี่ยมันล็อกไว้หมดเลย ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างอ่ะ ผมว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับพวก อาคารเว้ยปลดล็อกมันจะมีแบบพวกปลดล็อกอาคารเพิ่มขึ้นอาจจะมีแบบพวก barrack นะครับ barrack ทหารด้วย เนี่ยเห็นไหมมันจะมีรูปข้างหลังเป็นคำใบ้เนี่ยดูดิ อันนี้เป็นแบบพวกแรงงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีพวก policy ด้วยนะครับแล้วก็ production เนี่ย เฮ้ยผมว่ามันมันยังได้อีกเยอะอะเกมเนี้ยเออทรัพยากรข้างบนเนี่ยรู้สึกว่าเกมเนี้ยอืมอาจจะน้อยกว่าเกมอื่นนะฮะมัน มันมันดูแล้วเอ้ยมันเยอะนี่หว่า มันมันมีย่อยลงมาอีกอะผมนึกว่ามันมีเป็นแค่เนี้ยข้างบนโอ้โห เฮ้ยมันมีมันมีบางอันมันย่อยลงมานะครับอย่างเช่นอาหารเหรอ อาหารก็ยังยังมีไม่เยอะนะถ้าเกิดว่ามี แค่ประมาณเนี้ยก็ถือว่ายังยังน้อยอยู่นะครับเอออันนี้เป็นตัว demo นะอย่าลืมนะเออตัวเกมจริงก็ ไม่แน่ใจนะครับว่าจะออกมาเมื่อไหร่แต่ผมคิดว่า คงอีกสักพักนะครับคงอีกสักพักนะฮะ เอาละครับ บ้านเริ่มเสร็จแล้วตอนนี้ไม่ใช่แค่บ้านเสร็จนะครับฝนตกด้วยนี่มีบ้านเสร็จแล้วหนึ่งหลังนี่ไง เห็นไหมบ้านที่ผมทำไว้นะฮะเสร็จแล้วเรียบร้อยตอนนี้ผมยังไม่ได้สร้างเลยอย่างที่บอกนะครับผมไม่คิดว่ามันจะติดเอเนี่ย เนี่ยมันมันขยับไม่ได้อะเออโอ้โห บอกเลยฝนตกโคตรหนัก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นน้ำไหมเหี้ยน้ำโคตรสวยอะดูดิมันมีการสะท้อนด้วยดูแผงโซลาร์เซลล์ดิครับ โอ้โหสะอาดเอี่ยมมาแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เดี๋ยวออกไปดูดีกว่าคนงานโอ้โหบรรยากาศนี่คือได้อะลมลื่น โอ้โหสุดจัดแล้วประเด็นคือเราอาจจะต้องจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับคือเกม เกม crash แล้วอะทุกคน ไม่นะ อันนี้ไม่ได้เป็นความผิดเกมนะ มันเป็นความผิดผมที่ไป overclock การ์ดจอนะ คือ inner กำลังมาเลยว่ะแบบเกมมันสวยจริง โอ้โห ยังขัดใจเลย เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะไป live stream เล่นเกมเนี้ยที่เป็นแบบ demo แล้วกันนะครับ สามารถไปรับชมได้นะครับ วันนี้เนี่ยแหละ วันนี้เนี่ยแหละวันที่ลงคลิปเลยนะครับ วันนี้ตอนหัวค่ำเลย แล้วก็ซีรีส์นะครับ มีอย่างแน่นอนนะครับสำหรับเกมนี้ไปรอรับชมกันได้เลย และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เอ่อผมมีโมเดลนะครับ VTuber นะ นี่ คืออันนี้เว้ย <laughs> ผมมีโมเดล VTuber นะครับ ก็มันจะได้มีแบบว่า reaction นะครับ แบบว่าคุยกับทุกคนนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะฮะ ใน live stream เลยกับในคลิปนะฮะ โชคดีนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ ไปแหละ บ๊ายบายกับหูแมว ไม่ใช่ดิโดนโดน hijack ไปไม่ใช่หูแมวเว้ย เออ น่ารักปะล่ะ เออ หูมันน่ารักมากดูดิ ดูดิ หูน่ารักมาก บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ